ดีจ้าสาวท่าโอ้โห ดอกนี้ combo ชุดจุดใจไปเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นไงแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหหน้าแดงมาแล้วยังไง scatter สัญลักษณ์ Y หน้าทองหน้าแดงและหน้าชมพูจ่ายแพงสุดจ่ายน้อยสุดจะเป็นเลข10นะทุกคน หน้าเกมจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้คือขอบเงินเข้าที่จะเป็นขอบทองและเข้าที่จะเป็นตัว Y นะจ๊ะที่รักอันนี้คือตัวคูณนะจ๊ะ scatter ลง4ตัวแบบนี้ก็หมุนไปเลยจ้ะ10รอบฟรีอ่ะเกมนี้ซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันที่ bet 10อ่ะไปกันเลย bet 10แล้วยังไงต่อดี auto 50เพื่อความปังไปกันเลยจับไปเลย ไหนมาดูซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะทุกคนด้วย bet 10และทุนแค่100โอเคมีอะไรไหมเอ่ยโอ้โหเว้ยแล้วยังไงต่อดีแล้วยังไงต่อดีจังหวะนี้ว่าวอีกแล้วนะยังไงดีอะโอ้โหว่าวอีกที แล้วก็ว่าวอีกที <laughs> ยังไงจะโอ้โหเจมาจังหวะนี้แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วอะไรตามไม่มีอะไรตามมาเลยจังหวะนี้พี่จ๋าแล้วยังไงต่อดีอย่างเงียบได้ไหมเคตามมาแล้วยังไงต่อดีอะเอาหน้าแดงมาจังหวะนี้ดิโอ้โห สวยพี่สวยเขียวตามแล้วยังไงแล้วยังไงม่วงมาแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อดีเอมาจังหวะนี้โอ้โห10ตามมาไม่ไหวปังไม่ไหวนะน้ำเงินตามมาอีกเอาแล้วยังไงแล้วยังไงชมพูจังหวะโอ้โหดอกนี้จังหวะนี้เข้า 1,400 โอ้โห bet 10ปังไม่ไหวเจมาแล้วยังไงต่อดีแล้วยังไงต่อโอ้โหรางวัลก้อนโต3631โอ้โหปังไม่ไหวทุกคนเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะเดี๋ยว เราไปขยับ bet กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวรอเขาน้องเขาเข้าไหลเข้าเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวเราไปขยับ bet กันสักนิดนึงดีกว่าเนาะจุกรูจุกรูโอ้โหไหลไม่หยุด ไหลกันไม่หยุดไม่หย่อนไหลไม่อุ้ยหน้าน้ำเงินมาจังหวะนี้เป็นไงล่ะจ้าเป็นไงล่ะจ้า bet 10 bet 10เอาจริงเป็นไงล่ะทุกคนปังไม่ไหวรางวัลก้อนตัว super mega 2382โอ้โห ถือว่าทำได้ดีถือว่ามาได้ดีเดี๋ยวเราขยับ bet แบบโดดๆอะนะแบบว่าคน fierce fierce เขาเล่นกันอะนะไปกันเลยเล่นกันแบบโดดๆไปเลยจ้ายังไงจ้า bet 50จะมีอะไรดีๆไหมเอ้ยโอ้โหเคมาจังหวะนี้แล้วยังไงแล้วยังไงต่อแล้วยังอุ้ย scatter มาจังหวะนี้ bet 50 scatter เข้าแล้วจ้าโอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไงเล่ามากับดวงเจ๊ง โอ้โห ปังไม่ไหว ปังไม่ไหวเลยเกินปุยมุยโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่า10รอบนี้เราจะได้อะไรดีๆบ้างนะทุกคนไปกันเลยจ้ะรอบที่1 Q มาแล้วยังไง Q มาจังหวะนี้แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อดีเอ่ยโอ้ J ตามมา J ตามมาแล้วอะไรมีอะไรตาม J มา10ตาม J มาแล้วยังไงต่อโอ้โห K ก็มาอีกรอบแล้วยังไงดีแล้วยังไงดีแล้วยังไงดีโอ้โห ปังไม่ไหวเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อครึ่งหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเจ๊ว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อะเจมาแล้วยังไงแล้วยังไงอุตส่าห์ได้เข้ารอบเอาหน่อยวะเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิอุตส่าห์ได้เข้ารอบมานี่เจมาแล้วยังไงแล้วยังไงต่อโอ้โห ยังไงดียังไงดีอย่าแผ่วอย่าแผ่วสิจะสาวท่าโอ้โห ดอกนี้ combo ชุดจุดใจไปเลยจ้ะพี่จ๋าเป็นไงเล่าเป็นไงล่ะโอ้โหหน้าแดงมาแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหรางวัลก้อนโตไปเลยทุกคน 7,700โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิ bet 50มันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะเร้าใจนะทุกคนโอ้โหไปกันต่อเลยจ้าเป็นไงล่ะจ้าอ่ะมาจะ8170อ่ะพอได้รุ้นได้มีเนาะอ่ะไปกันต่อไปกันต่อโอ้โห เดี๋ยวเราขยับไปอีก ขยับไปเขารู้ว่าเราคือนักสู้ไต่ไปเรื่อยๆทุกคนไปที่ bet 100โอ้โหเดี๋ยวมาดูว่า bet 100จะมีอะไรว้าวๆให้เราบ้างนะทุกคนไปกันเลยจ้ะแล้วยังไงต่อดีโอ้โห10มาจังหวะนี้แล้วอะไรตามมาอะไรตาม10มาดีเจตามมาแล้วมีอะไรตามเจมาอีกมีโอ้โหหน้าฟ้าตามเจมาแล้วยังไงจังหวะนี้เขียวมาเขียวมาแล้วยังไงแล้วยังไงเอาแล้วก็ว่าวไง <laughs> scatter bet 100ยังไงอะยังไงเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังไงยังไงอีก3ช่องยังไงยังไงดีจ้ายังไงดีจ้าเข้าไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ยยังไงดีโอ้โห ลุ้นเยี่ยวจะแตกยังไงจะมาไม่มา bet 100 bet 100 scatter โอ้โหไม่มานะทุกคนตายเหอะให้ตายเหอะอย่างนี้ แล้วยังไงดีอะแล้วยังไงดี scatter ไม่มาจริงเหรอ ใจร้ายจริงเลยอะไม่เป็นไร10มาอะอย่างน้อยยังได้10มานะทุกคนโอเค โอ้โห เงียบกริบ <laughs> bet 100เงียบกริบหน้าม่วงมาจังหวะนี้แล้วยังไงต่อเจโอ้โหเจมาจังหวะนี้ combo จุจุใจไปเลยจ้ะโอ้โหตามด้วยเคเกือบหมดกระดานเขินไปเลยเจอแบบนี้เขินไปเลยเขินตัวบิดเลยยังไงแล้วยังไงเขียวต่อแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อโอ้โห Q ตามมานะจ๊ะ Q ก็ไม่ยอม A ก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วยังไงแล้วยังไงดีจ้าแล้วยังไงดีจ้ารางวัลก้อนโต493 0โอ้โห เอาจริง น้องๆหนูๆท่านใดนะจ๊ะที่ดูอยู่นะจ๊ะอายุต่ำกว่า18ปีเจไม่แนะนำให้เล่นเลยนะจ๊ะอย่าเล่นตามเจนะแต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดสนใจตามมา ปังตามมาเฮงเหมือนเจ๊ก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะโอ้โห เจ๊ว่าเจ๊เนี่ยพอดีกว่าโอเคเลิศมากจ้าโอเคขอบคุณมากจ้ะทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ